สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุดเหลือเชื่อหญิงสองคนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่อายุ 14 ผ่านทุกข์สุขมาด้วยกันค่อนชีวิตสุดท้ายเป็นฝาแฝดที่พลัดพรากเรื่องราวสุดเกินคาดเดานี้เริ่มต้นมาจากเพื่อนสนิทสองคนในเมืองลั่วหยางมณฑลเหอหนานประเทศจีนซึ่งพวกเขารู้จักกันมาตั้งแต่อายุ 14 ปีเนื่องจากรูปลักษณ์ที่คล้ายคลึงกันทั้งสองคนจึงได้รับการแนะนำให้รู้จักกันโดยเพื่อนร่วมชั้นและถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะมีภูมิหลังที่คล้ายคลึงกันถูกรับมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมของบ้านหลังหนึ่งแต่โชคชะตาของพวกเขาแตกต่างกันมากหวังนามสมมุติมีช่วงวัยเด็กที่มีความสุขแต่มีนามสมมุติตรงกันข้ามเธอถูกรับเลี้ยงโดยคู่สามีภรรยาสูงอายุได้รับการปฏิบัติเหมือนเป็นคนรับใช้และจะถูกทุบตีหากเธอทำสิ่งต่างๆได้ไม่ดียิ่งเมื่อพี่ชายของเธอแต่งงานก็ยิ่งกลายเป็นฝันร้ายโดยมี่ได้เล่าว่าพี่สะใภ้ของเธออายุมากกว่าเธอ 18 ปีและมักจะทุบตีเธอบ่อยครั้งเสื้อผ้าที่ใส่ก็ขาดรุ่งริ่งแต่เธอก็ไม่กล้าขอสิ่งของจากครอบครัวแต่ในความโชคร้ายนั้นยังมีเพื่อนอย่างหวังที่มักจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือมี่เสมอทั้งสองสนับสนุนและดูแลกันจนโตเป็นผู้ใหญ่และยังคงติดต่อกันต่อไปแม้หลังจากแต่งงานแล้วกระทั่งสามีของหวังเสียชีวิตเนื่องจากอาการป่วยทำให้ภาระของครอบครัวก็ตกอยู่กับหวังเพียงลำพังคราวนี้เป็นฝ่ายมี่ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนของเธอบ้างอย่างไรก็ดีในปี 2547 เกิดข่าวร้ายขึ้นเมื่อมี่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมทว่าหวังก็ได้ตัดสินใจช่วยดูแลเพื่อนที่เจ็บป่วยวันหนึ่งมี่พูดถึงความคิดที่เธออยากจะตามหาญาติโดยเธอพูดเล่นๆว่าเป็นไปได้ไหมว่าเราเป็นฝาแฝดกันคนอื่นชอบพูดว่าเราหน้าเหมือนกันแต่หวังกลับคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะตามเอกสารระบุว่าทั้งสองคนเกิดวันเวลาต่างกันจากนั้นพวกเธอทั้งสองคนได้ลองไปตรวจ DNA กันดูผลที่ได้นั้นทำเอาทั้งคู่ถึงกับตกตะลึงปรากฏว่าทั้งสองคนเป็นฝาแฝดโมโนไกโกติกหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าฝาแฝดที่เหมือนกันมาจากไข่ใบเดียวกันที่ปฏิสนธิโดยอสุจิตัวเดียวกันเกิดขึ้นใน 0.3% ของการตั้งครรภ์ทั้งหมดเท่านั้นยังไม่พอทั้งคู่จึงตัดสินใจตามหาพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดจนเวลาผ่านไปหลายปีชายชื่อเจียได้ติดต่อมาหาพวกเธอเปิดเผยว่าตัวเขาเองถูกรับเลี้ยงตั้งแต่ยังเป็นเด็กแต่เขายังได้ติดต่อกับครอบครัวที่แท้จริงอยู่และเมื่อเขาเห็นรูปถ่ายของพวกเธอที่โพสต์ในอินเทอร์เน็ตก็รู้สึกว่าหน้าตาดูคล้ายพี่ๆน้องๆที่บ้านของเขา ชายชื่อเจียเล่าว่านามสกุลของบิดาผู้ให้กำเนิดของตัวเขาคือสวี เขามีลูกชาย3คนและลูกสาว3คน เนื่องจากครอบครัวประสบปัญหาทางการเงินในช่วงแรกๆ จึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องขายลูก4คน รวมทั้งฝาแฝดด้วย แต่ตอนนี้พ่อแม่ไม่ได้มีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว แต่จริงๆแล้วตอนที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่ เคยพูดไว้ว่าอยากได้ลูกสาว2คนของตนเองกลับคืนมาต่อมาผลการตรวจ DNA ยืนยันว่าเจียคือพี่ชายแท้ๆของหวังและมี่จริงๆ ทำให้ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2554 ทั้งคู่จึงตัดสินใจขึ้นรถไฟไปมณฑลเจียงซู เพื่อรวมตัวกับพี่น้องคนอื่นๆที่เหลืออยู่ของพวกเธอทั้งสองคน พร้อมทั้งถ่ายรูปสมาชิกครอบครัวทั้ง 6 คน ซึ่งเป็นการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นครั้งแรก ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ